ไม่บอก ละอายใจ
เพลงอะไร
ไม่มันก็เป็นเพลงคู่เหมือนกันเพลงนี้
เพลงนี้เหรอเอาเราร้องเพลงนี้กันเหรอ
ใช่ ไม่
อ๋อเอาอะไรอ่ะ
ไม่มันเอาแล้วพูดเรื่องศีลอยู่งี้
อ๋อโอเคโอเคอ่ะมา
ใช่กลืนถ่านเพราะว่าเราพูดโกหก
เออเออเข้าใจละไปเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
อืม
โอเค
เพลงต่อไปครับทุกท่านครับ
ค่ะ
เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงที่เราได้ทำด้วยกันไว้ในอัลบั้มแรกของผมครับ
ใช่ สองปีร้องทีหนึ่ง
ใช่ ยิ่งกว่าวันอาสาฬหบูชาครับอาสาฬหบูชายังมีทุกปีปีละหน เพลงนี้นี่สองปีเล่นทีหนึ่งไม่ต้องคาดหวังเรื่องคนร้องตามเลยนะครับ
เอาเหรอ ใช่
เพราะนั้น
เอาแต่ว่าได้ข่าวว่าเอาไปไปที่นนทัวร์มาไม่ใช่เหรอ
เอาไปเล่นนนทัวร์มา
เพราะว่ามีหลายคนแบบแท็กมาเยอะมาก
ไอ้แท็กเอ้ย
แท็ก
เอ้ยแท็ก
story ไง
แท็กสตอรี่
แท็ก story ไง
แท็กสตอรี่นี่เป็นไงผมสันดานคนไทยของแท้นะครับ พูดอังกฤษสำเนียงอังกฤษนะครับ ไม่ใช่มีปัญหากับต่างชาติมีปัญหากับคนไทยกันเองนะครับแท็กสตอรี่มาเป็นยังไงบ้างเออเป็นยังไงบ้างอัปเดตหน่อยสิได้ดู
นิสัยไม่ดีเลย แท็ก story มา ก็เห็นแบบดูทุกภาคเลยก็จะมีคนแบบแท็กมาว่าอุ๊ยแบบวันนี้แบบพี่อิงเป็นแบบขวดซอสพริกนะวันนี้พี่อิงเป็นอะไรอย่างนี้
อ่าใช่พอดีคุณนิ้งไม่สามารถเดินทางไปได้กับเราทุกภาคครับ
อ่าก็ดู
แล้วมันมันเหนื่อยเหมือนกัน
ประทับใจประทับใจ
ประทับใจ
ใช่เห็นแล้วประทับใจ
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวคุณนิ้งจะมาทวงคืนบัลลังก์ตำแหน่งนี้
ทวงคืน
ทวงคืน ทวงคืน
สองปี
ทวงคืนนะครับ
จำเนื้อได้หรือเปล่า
ใช่
ถ้าอิงจำไม่ได้ช่วยร้องหน่อยนะคะเชื่อว่าทุกคนร้องได้อ่า
ร้องได้ร้องได้ เดี๋ยวคุณดูเลย เดี๋ยวผมยื่นไมค์ให้ใครนี่ทุกคนร้องได้หมด
เออ
ได้ได้
อ่ามาดูมามา
อ่ะมา ดนตรีมา
ยืนเหรอ
ยืนมา เอาดิ เออวันนี้พี่ผัก จะมีอะไรจะเล่าให้ฟังไหมฝั่งนู้นเหมือนเราต้องเดินไปทักทายนะ แววตาเธอเหมือนว่ามีเรื่องยากหรือเปล่า ก็คงเป็นเรื่องเดิมๆอีกใช่ไหม ถ้าฉันทำไม่ผิดกี่ทีแล้ว ที่ความรักทำเธอเสียใจ ครั้งผิดตรงตรงนั้นเธอ จมอยู่กับน้ำตา เธอจะรู้ไหมว่าเธอไม่ควรโชคร้ายอีกแล้วจะลองพูดคำว่ารักกับฉันไหม ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ แบบที่เธอเคยเจอมาก่อนฉันขอเป็นคนที่เธอรักได้ไหม จะทำให้เธอเข้าใจ ว่าความรักที่แท้เป็นอย่างไร ถ้าเธอไม่อยากโชคร้ายเรื่องความรัก จะลองดูไหมให้ฉันรักเธอเอง
ยังมีอีกคนที่เขานั้นผิดหวัง ที่ต้องทนเห็นเวลาที่เธอเสียใจ
เสียใจ
อยากจะดึงเธอนั้นเข้ามาซบฉันตรงที่ไหล แต่ฉันทำไม่ได้กี่ทีแล้
กี่ทีแล้
ว
ว
ที่ความรักทำเธอเสียใจ
เราแต่งตัวกันเหมือนบูดาเปสต์เหมือนกันนะ
กี่ครั้งที่ฉันต้องทนเห็นเธอ จมอยู่กับน้ำตา เธอจะรู้ไหมว่าเธอไม่ควรโชคร้ายอีกแล้ว
ลองพูดคำว่ารักกับฉันไหม ฉันจะไม่ทำให้เธอเสียใจ แบบ
ที่เธอเคยเจอมาก่อนฉันขอเป็นคนที่เธอรักได้ไหม จะทำให้เธอเข้าใจ ว่าความรักที่แท้เป็นอย่างไร ถ้าเธอไม่อยากโชคร้ายเรื่องความรัก จะลองดูไหม
ให้ฉันรักเธอ
ฉันขอเป็นคนที่เธอรักได้ไหม จะทำให้เธอเข้าใจ รักที่แท้หน้าตาเป็นยังไง
ถ้าเธอไม่อยากโชคร้ายเรื่องความรัก จะลองดูไหม ให้ฉันรักเธอเอง
วรันธรโฟนอินครับท่านผู้ชม
ยากมาก
ได้ไง
ยากมาก
ยากยากเพลงนี้ยาก